วันนี้ส่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับ ขอบคุณน้องชายที่คอย support พี่นะ อ่าเป็นสีแบ่งขนาด ห้าซีซี ของเอทานอลนะครับ นี่นะพี่ติดสติกเกอร์ให้เลยให้ดูเลยว่าให้เรารู้ว่ามันเป็นสีเอทานอล สำหรับคนที่ใช้เฉดเฉดเฉดสีไม่เยอะนะครับ สีขาวจะเป็นของเอทานอลนะครับ แล้วก็สีเขียวตัวนี้จะเป็น spearmint เอทานอลชื่อเฉดสีนะ แล้วก็ตัวเกนะครับ สีเทา ขนาด ห้าซีซี นะครับ แล้วก็สีม่วงจะเป็น เฉดสีที่ชื่อว่า Light Purple นะครับ แล้วก็สีแดงสดจะเป็นตัว Lipstick Red นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนน่ะ ยังไม่รู้นะครับ ที่ร้านน่ะ เราขายทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม แอปดำ แล้วก็แอปเขียว ผมขายหมดนะ แล้วก็บางคนน่ะ ใช้เข็มไม่ได้แบบว่ายกกล่องแบบนี้นะ แบบนี้เขาเรียกว่ายกกล่องใช่ปะ อันนี้คือยกกล่องหนึ่งกล่องมันมียี่สิบเล่ม บางคนไม่ได้ใช้ใช้เยอะ ผมอะขายเข็มแบ่งด้วยนะ แต่จะเป็นของยี่ห้อ ดิกนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ โพเซดอนนะครับ ทั้งโพเซดอนตัวไอตัวเนี้ยเป็นโพเซดอนตัวรุ่นแรก แล้วก็จะเป็นโพเซดอนรุ่น วี สี่ นะครับ วี สี่ ก็คือรุ่นนี้นะ แต่เข็มของ ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ แล้วก็เข็มของ Elite ผมไม่ได้แบ่ง ผมขายยกกล่องนะ เพราะว่าราคามันถ้าเอามาทำแบ่งผมไม่รู้ว่าจะขายยังไง เพราะว่าราคามันอาจจะแพง แต่อย่างเข็มแบ่งเนี่ย ผมขายอยู่ห้า ห้าแผงเนี่ยหนึ่งแผง หนึ่ง หนึ่งแผงเท่ากับห้าเล่ม แผงละร้อยยี่สิบบาทเองครับ นะครับ ก็มาบอกเพื่อนๆไว้ให้ดูนะ อย่างออเดอร์นี้ก็เป็นของแอปดำนะครับผม ส่วนสีแบ่งก็ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอ่อ อย่างน้องคนนี้เขาสั่งกับผมประจำรู้มือกันอยู่ครับผมว่าที่ร้านเราขายแต่สีแท้นะครับ สีแท้นะครับผม ห้าซีซีนะครับผมให้ดู นี่นะครับ อันนี้เป็นสีที่แบ่งไว้แล้ว อย่างเฉดสีบางเฉดอ่ะ อย่างอันเนี้ยเฉดสีที่แบบคนไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าใครอยากจะให้แบ่งผมแบ่งได้หมดนะครับ อย่างอันนี้เราแบ่งมาจากขนาดหนึ่งออนของเอทานอลนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หน้าร้านอยู่ถนนข้าวสารนะ อุปกรณ์สักถนนข้าวสารนะครับ ร้านฟาแท็กทูซัพพลายนะครับ จำหน่ายโดย aofchetattoo นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ